ภาพความรุนแรงยังถูกเปิดเผยออกมาเรื่อยๆค่ะนี่เป็นนาทีที่รถคันหนึ่งถูกรถถังยิงจนระเบิดอย่างรุนแรงในเขตกาซา คนที่เห็นเหตุการณ์ซึ่งอยู่ห่างออกไปหลายร้อยเมตรต้องพยายามหนีออกไปจากที่นี่นะคะ สำนักข่าวรอยเตอร์สเป็นคนนำวิดีโอออกมาเผยแพร่แต่ไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าภาพนี้ถูกถ่ายเอาไว้เมื่อไหร่ค่ะ การเผยแพร่วิดีโอมีขึ้นท่ามกลางการขยายปฏิบัติการทางทหารของอิสราเอลในกาซากลายเป็นสงครามระยะที่สองจากการสู้รบที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในสัปดาห์ที่สี่ ส่วนความพยายามช่วยเหลือตัวประกันมากกว่า สองร้อยสามสิบ คนของทางการอิสราเอลก็ยังคงเดินหน้าค่ะกองทัพอิสราเอลได้เปิดเผยว่ามีทหารหญิงนายหนึ่งได้รับความช่วยเหลือออกมาจากเขตกาซาระหว่างที่กองทัพเข้าไปปฏิบัติการภาคพื้น นอกจากนี้ยังเปิดเผยด้วยว่าทหารหญิงที่ได้รับอิสรภาพได้รับการตรวจร่างกายปลอดภัยดีแต่ไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดอื่นๆเกี่ยวกับการช่วยเหลือ ชาวอิสราเอลจำนวนมากออกไปร่วมงานเฉลิมฉลองที่บ้านของเธอค่ะโดยได้โบกธงชาติอิสราเอลและร่วมกันสวดมนต์เต้นรำกันอย่างครึกครื้น แต่อีกด้านหนึ่งครอบครัวของชาวอิสราเอลสามคนได้เปิดการแถลงข่าวที่เทลอาวิฟเมื่อวานนี้ค่ะ หลังจากที่ฮามาสได้เผยแพร่วิดีโอที่มีตัวประกันหญิงชาวอิสราเอลสามคนออกมาก่อนหน้านี้ ตัวประกันคนหนึ่งได้กล่าวถึงเบนจามินเนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีอิสราเอลอย่างโกรธแค้นโดยได้กล่าวถึงคำมั่นที่รัฐบาลบอกว่าจะช่วยตัวประกันทั้งหมดแต่ทำไม่สำเร็จเรียกร้องให้เขาเข้าไปช่วยเหลือตัวประกันทั้งหมดทันที ตามข้อมูลของทางการอิสราเอลในเวลานี้ฮามาสได้จับตัวประกันทั้งชาวอิสราเอลและต่างชาติไปอย่างน้อย สองร้อยสามสิบเก้า คนค่ะ ขณะที่จอห์นเคอร์บี้โฆษกสภาความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐตอบโต้คำกล่าวอ้างของวลาดิเมียร์ปูตินประธานาธิบดีรัสเซียที่ระบุว่าเหตุจลาจลต่อต้านอิสราเอลที่สนามบินในสาธารณรัฐดาเกสถานเมื่อวานนี้มียูเครนและชาติตะวันตกอยู่เบื้องหลัง ปูตินระบุในการประชุมกับสภาความมั่นคงรัสเซียและคณะผู้บัญชาการหน่วยงานความมั่นคงของรัสเซียระบุว่าหน่วยข่าวกรองของชาติตะวันตกและยูเครนเป็นผู้ที่มีส่วนปลุกระดมให้เกิดการจลาจลบุกสนามบินโดยเป็นความพยายามสั่นคลอนเสถียรภาพและสร้างความแตกแยกในสังคมที่มีความหลากหลายทางเชื้อชาติและศาสนาของรัสเซียโดยได้เรียกร้องให้หน่วยงานรักษากฎหมายรวมถึงหน่วยงานสภาความมั่นคงต่างๆร่วมกันดูแลปกป้องสังคมรัสเซียที่มีคนต่างเชื้อชาติและต่างศาสนาอาศัยอยู่ร่วมกันค่ะ